ให้เราตั้งสติให้นิ่งๆอย่ายอมแพ้กับมัน
ครับ
แล้วก็เดินหน้าสู้อย่างถูกวิธี สุดท้ายวิกฤตจะกลายเป็นโอกาสให้เราดีขึ้นได้
อืม
พูดอย่างนี้เราอาจจะยังนึกภาพไม่ออก ขอให้มองภาพต่อไปอีกนิดนึง เราลองดูประเทศในโลกนะ เราจะพบว่าประเทศในเขตอบอุ่น
ครับ
จริงๆก็เขตที่มันค่อนข้างจะหนาวหิมะตกอะไรเป็นต้นเนี่ย อย่างไม่ว่าจะเป็นยุโรปอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ค่ะ
อเมริกาเนี่ย เอเชียมาก็ไล่มาประเทศจีนเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ย เกาหลีเนี่ย เราพบอย่างหนึ่งว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยอยู่ลำบากกว่าประเทศเขตร้อนนะ
ค่ะ
อย่างประเทศไทยเราอยู่ในเขตร้อนเป็นไงเอ่ย อากาศจะร้อนจะหนาวมันก็ไม่ถึงกับว่าเอาตายใช่ไหมหน้าหนาวก็หนาวหน่อย
อืม
แต่ของเขาหิมะตกเนี่ยตายเลยนะ
ฮะ
อยู่กลางแจ้งนี่ตายจริงๆ
ค่ะ
แล้วพอถึงหน้าหนาวต้นไม้ทิ้งใบหมดหาอะไรกินไม่ได้ แต่บ้านเราเลย บอกในน้ำมีปลาในนามีข้าว ขี้เกียจขี้เกียจไงหาเช้ากินค่ำได้ เพราะว่าเดี๋ยวไปจับปลาเดี๋ยวก็มีอะไรกิน หรือเดินเข้าป่าไปหน่อยเดี๋ยวก็ได้ผลไม้ได้เผือกได้มันได้กล้วยได้อะไรมาเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
คือยังไงก็ไม่อดตาย จึงมีคำศัพท์ว่าหาเช้ากินค่ำแต่ว่าในเขตหนาวเนี่ยคำคำนี้ใช้ไม่ได้
อืม ครับ
หาเช้ากินค่ำถึงคราวหน้าหนาวตายแน่นอน
อืม
ไม่มีบ้านอยู่ตายแน่
ค่ะ
ไม่กักเตรียมอาหารสำรองไว้เนี่ยตายแน่หน้าหนาวไม่มีอะไรกิน ต้องเตรียมเชื้อเชื้อเพลิงอีกนะ เตรียมฟืนเตรียมอะไรไว้ด้วยนะ
อืม
ให้ความอบอุ่น เพราะอย่างของเขาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องหาปีกินปี
โอ้โห
ค่ะ
ต้องเตรียมการล่วงหน้าไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
ของเราแค่เช้ากินค่ำของเขาปีกินปีเลยนะ
ปีกินปี
ค่ะ
อืม
ไม่งั้นหน้าหนาวอยู่ไม่ได้
ครับ
ดูแล้วเหมือนกับบ้านเราได้เปรียบนะ
ครับ
ของเขาเสียเปรียบ แต่ผลคืออะไรเอ่ย มองทั้งโลกปรากฏว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศเขตหนาวกลับเจริญ โดยเฉลี่ยภาพรวมเจริญมากกว่า ไม่ว่าจะตะวันออกตะวันตก
อืม
แต่ว่าประเทศเขตร้อนนี่กับเทคโนโลยีอะไรต่างๆไม่ค่อยจะเจริญก้าวหน้าเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันสบายเกิน
<chuckles>
ไม่มีแรงกดดัน รู้สึกว่าเรื่อยๆ ยังไงก็ได้ ยังไงก็อยู่ได้ เรื่อยๆ แต่ของเขามันถูกธรรมชาติบีบต้องสู้
อืม
ไม่สู้อยู่ไม่ได้ ต้องดิ้นรนขวนขวาย เทคโนโลยีเกี่ยวเรื่องการสร้างที่พักอาศัย ทำเครื่องนุ่งห่ม ให้มันอบอุ่น การเตรียมอาหาร สำรองอาหาร ทำไงให้อาหารไม่บูด ไม่เสีย ไม่เน่า มันถูกบังคับให้ทำหลายๆอย่าง เหมือนเสียเปรียบ แต่สุดท้ายเลยกลายเป็นความเจริญก้าวหน้า
ครับ
คนเราเหมือนกัน ชีวิตเหมือนมีวิกฤตโถมทับเข้ามา
อืม
ถ้ายืนหยัดสู้นะ อย่างมีหลัก รู้จักการปฏิบัติธรรม เอาใจนิ่งๆ แล้วไม่ท้อกับมัน จะท่วมทับมาเท่าไหร่ก็ตาม อยู่นิ่งๆ แล้วค่อยๆแก้ทีละเปลาะทีละเปลาะ สุดท้ายเราแก้ได้
อืม
แล้วเราจะเก่งขึ้นด้วย
ครับ
ขออย่ายอมแพ้เท่านั้นเอง
อืม
ไม่ใช่ว่าเจอปัญหากลุ้มใจกินเหล้าดีกว่า อย่างนี้แล้วก็ไม่มีทางเอาดีได้
อืม
ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วหนีปัญหา โดยหันหน้าไปหาอบายมุขนะ ถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเหลว
อืม
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาปั๊บเนี่ย แก้ปัญหาด้วยสติปัญญาและความวิริยะอุตสาหะ ปัญหานี่ทำให้เราเองดีขึ้น ดีขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลก็ตามหรือว่าเป็นสังคมชุมชนในประเทศชาติก็ตาม
อืม ครับ
ในวิกฤตทุกวิกฤตมีโอกาสอยู่เสมอ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่มีความเพียรประกอบด้วยสติแล้วก็ปัญญา
อืม
อืม
คราวนี้มาถึงดูต่อไปว่า เวลามีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
อยากจะแบ่งคนเป็นสามกลุ่ม
ครับ
หนึ่งคนที่เจอภัยธรรมชาติ สองรัฐบาล สามประชาชนทั่วไป
ครับ
ค่ะ
มาดูทีละกลุ่มนะ หนึ่งกลุ่มคนที่เจอภัยธรรมชาติอย่างที่บอกแล้ว เจอปัญหาแล้วถือว่าปัญหาในบทเรียน เอ๊ะเราจะแก้ปัญหาในส่วนเราเองได้ยังไงบ้าง
อืม
จะปรับยังไง ของไทยเองก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหนึ่งเอ๊ะน้ำหลากมันหลากมาแล้วมันก็หลากไปใช่ไหมโบราณก็เลยทำเป็นบ้านใต้ถุนสูง
อ๋อใช่ฮะ
ค่ะ
ถึงคราวหน้าแล้งก็เดินพอหน้าน้ำมาปั๊บเรือพาย <laughs> ส่วนบ้านใต้ถุนสูงน้ำมาไม่มีปัญหาอยู่ได้
อืม
ค่ะ
นี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยแต่โบราณแล้วตอนหลังเราไปเอาบ้านแบบฝรั่งมา
ครับ โอ้โห
<laughs> พอน้ำมาปุ๊บก็
แย่เลย
จมหมดเลยครับ
ชั้นล่างก็มิดเลย
<chuckles>
<laughs> เป็นอย่างนั้นก็เรียกว่ามันยังไม่เข้าของไทยดีเนี่ย <coughs> ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนึงแต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราไปทำบ้านทรงไทยแบบเดิมทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างให้เห็นว่าทุกปัญหามีทางออก แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ น้ำหลากมาไม่มีปุ๋ยมาด้วยมีอะไรดีๆมาด้วยเยอะแยะมากมาย
อืม
อืม
แล้วเอ๊ะน้ำหลากมันเป็นยังไงเราควรจะปลูกบ้านอยู่มุมไหนยังไงถึงจะปลอดภัย ใช้สติปัญญาเราเต็มที่แล้วเราจะต้องประกอบอาชีพยังไงจะต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่นถ้าแถบอยุธยาน้ำท่วมทุกปีนะ เพราะที่มันต่ำ
ครับ
โบราณเขาจะปลูกข้าวเบา ข้าวเบาเนี่ยน้ำท่วมสามเมตรมันก็รอดมันยืดต้น
อื
อืม
ขึ้นไปได้
ม
สูงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวนาปีอย่างเงี้ยนะปลูกแล้วมันขึ้นไม่ทันน้ำท่วมมาเร็วๆปั๊บมันตาย
โอ้ฮะ อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดข้าวเบาแล้วมันยืดทันน้ำค่อยๆขึ้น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 โอ้มันยืดวันนึงเป็นหลายเซนเลยนะ
ครับ
อืม
คราวนี้ข้างบนมันยังเจอแสงแดดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังสังเคราะห์แสงได้แล้วก็ต้นมันก็ไม่เน่าเพราะมันเป็นพันธุ์ที่มันทนน้ำอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็มีทางออกแล้วพอน้ำท่วมข้าวขาดแคลนราคาแพงของตัวเองข้าวไม่ตายปั๊บเกี่ยวขายได้ราคาดีอีกกลับ
อืม อืม
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นไปเนี่ยงั้นทุกอย่างมีทางออกเสมอขอให้ว่าสู้อย่ายอมแพ้เนี่ย ปีนี้เราเจออย่างนี้ปีหน้าจะต้องทำยังไงจะแก้ปัญหาอย่างไรเนี่ย
อืม
ค่อยๆหาทางออกแล้วทุ่มเทความวิริยะอุตสาหะ พูดอย่างนี้บางคนบอกแหมนามธรรมจังทำไงดี
<chuckles>
จะสู้ยังไงเอาง่ายๆอย่างนี้นะไม่เฉพาะน้ำท่วมนะจะเป็นภัยหนาวก็ตาม
ค่ะ
จะเป็นฝนแล้งอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เอาเป็นว่าขอเริ่มต้นอย่างน้อยที่สุดนะ พอเจอภัยเหล่านี้ปั๊บสิ่งที่ต้องทำก่อนคืออะไรเอ่ย สำรวจเลยในบ้านเนี่ย อะไรที่ไม่ควรเสียงบประมาณค่าใช้จ่ายนะตัดก่อน
ค่ะ
สมาชิกในบ้านยังดื่มเหล้าหรือเปล่า ทันทีพ่อบ้านเนี่ยบ้านเจอปัญหาน้ำท่วมฝนแล้งภัยหนาวนะต้องตัดเหล้าทิ้งก่อน
อืม
เอางบค่าเหล้ามาเป็นต้นทุนในการกอบกู้สถานการณ์
โอ้ถือว่าเป็นก้อนที่
ก้อนที่ใหญ่นะ
ฮะ
อา
แต่เราเสียไปกับค่าเหล้าเยอะ
ใช
เออ อันนี้
่
ห้ามกลุ้มใจแล้วกินเหล้าเด็ดขาดของเดิมให้กินยังไงต้องเลิกเลย
ก็สะท้อนให้เห็น <chuckles> อืม
แสดงว่าเราเจอวิกฤตเราต้องรู้สิ
ค่ะ
คนเจอวิกฤตจะแย่อยู่แล้วแล้วบอกว่ากินเหล้าเอาไปเงินไปเสียที่ไม่ควรเสียก็ไม่ถูกเนี่ย
อืม
นี่นี่ไม่ประกอบด้วยสติและปัญญา
ครับ
จะเปลี่ยนวิกฤตโอกาสได้จะต้องทันทีคัดเหล้าทิ้งคัดบุหรี่ทิ้ง
อืม
ตีไก่กัดปลาไฮโล หวยบนดินใต้ดินทั้งหลายเนี่ยตัดหมด
อืม
ไปเดี๋ยวคอนเสิร์ตเดี๋ยวไปร้องรำทำเพลงหมอลำเอ่ยรำวงอะไรต่างกันาเนี่ยพวกที่ไม่ควรเสียตัดหมด
อืม
คาเฟ่คาเฟ่ทั้งหลายเที่ยวกลางคืนอะไรต่างๆนะตัดทิ้งหมดเลยเนี่ยเอาทั้งหมดอบายมุขมากองเป็นต้นทุนที่จะใช้สู้ชีวิตกอบกู้สถานการณ์ร่วมกันสมาชิกในบ้านคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าทุกคนที่อยู่ด้วยกันเรียกว่าหันหน้าหากัน
<chuckles> อืม
จับมือกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันว่าเราจะร่วมกันกอบกู้
ค่ะ
พ่อแม่ก็ตัดรายจ่ายที่ไม่ควรเสียหาทางเพิ่มรายได้ทุกอย่างมีทางไหนจะเพิ่มรายได้ได้บ้าง
ครับ อืม
หนักเอาเบาสู้ลูกๆทุกคนเป็นกำลังใจ ไม่อ้อนไม่กวนพ่อแม่เลยเด็กดีทุกอย่างพ่อแม่ไปลุยข้างนอกหารายได้เข้ามาเดี๋ยวงานบ้านหนูๆช่วยกันเอง
อืม
เดี๋ยวหนูเอ๊ะตั้งแปดขวบแล้วเดี๋ยวช่วยหุงข้าว
ครับ
คนหนึ่งช่วยซักผ้าคนหนึ่งช่วยถูพื้น ดูแลบ้านอย่างดีถามว่าพ่อแม่เจอลูกอย่างนี้มีกำลังใจไหม
อืมมี
อือฮึ
โอ้โหนี่ถ้าทั้งบ้านร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยมันเป็นพลังอย่างมหาศาล
ค่ะ
แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นมา
อืม
กลายวิกฤตนี้ทำให้ลูกเราจากเดิมเคยสบายๆพูดไม่ค่อยจะฟังพอเจอวิกฤตรู้แล้วว่าแย่แล้ว
อืม
ไม่ได้แล้ว
ครับ
ลูกเคยเกเรบ้างตามใจตัวเองบ้างตอนนี้เลิกดื้อ
อืม
ค่ะ
หันมารับผิดชอบบ้านร่วมกัน
อืม
รับผิดชอบครอบครัวร่วมกัน
ค่ะ
นี่น้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้นเลยเนี่ยแล้วเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ
ค่ะ
ว่าทุกอย่างเป็นไปได้
อืม
ให้เราเองตั้งหลักให้ดีมีธรรมะพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเอาสมาชิกในบ้านเนี่ยเอาเสร็จยุ่งเท่าไหร่เหนื่อยเท่าไหร่ก็ตามกลางคืนสองสามทุ่มปั๊บกลับมาพร้อมหน้า สวดมนต์ด้วยกัน
อืม
สวดเสร็จนั่งสมาธิต่ออีกหน่อยนึงแล้วก็เอาแยกย้ายกันไปเด็กๆถ้าอายุยังไม่มากก็เดี๋ยวไปนอนแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานทำการดูแลอะไรอีกนิดหน่อยแล้วพักเนี่ยมีธรรมะพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างนี้ตลอดหลักยึดเหนี่ยวจิตใจนะยังไงกำลังใจที่สู้ชีวิตเรามีเสมอ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วเราจะพบว่าเราจะก้าวผ่านวิกฤตไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ครับ
อย่างดีด้วย
อืม
วิกฤตนี้จะกลายเป็นโอกาสที่ทำให้บ้านเราดีขึ้นลูกเราดีขึ้นพ่อบ้านดีขึ้นแม่บ้านดีขึ้นทุกคนสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถ้ามีภาพอย่างนี้บางคนฟังแล้วบอกว่าเออผมอยากจะเจอวิกฤตเหมือนกันถ้ามีวิกฤตแล้วทำให้บ้านผมมัน ทุกคนดีอย่างนี้นะผมก็อยากเจอเนี่ย
อืม
ไม่เจอยังอยากเจอเลยแสดงว่าวิกฤตมันเป็นโอกาสจริงๆถ้า
ครับ
ค่ะ
รู้จักตั้งหลักชีวิตให้ดี
อืม
ค่ะ
คัดท้ายชีวิตไปในทางที่ถูกต้องเนี่ยวิกฤตไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเกินไปแต่จะกลายเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ของชีวิตของเราและครอบครัวของเรา
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มแรก
กลุ่มแรก
กลุ่มแรกนะครับ
ค่ะ
มาถึงกลุ่มที่สองรัฐบาลถามว่าทำไง
ครับ
อืม
หน้าที่รัฐบาลมีสองอย่างหนึ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อันที่สองระยะยาว เฉพาะหน้าคือถ้าตรงไหนที่มันสักกำลังสาหัสสากันนะต้องเข้าไปช่วยกัน
ค่ะ
ครับ
เอาให้ผ่านภาวะเฉพาะหน้าตรงนี้ไปได้ก่อนเพราะบางอย่างตอนเฉพาะหน้ามันก็หนักหนาจริงๆเนี่ย
อืม
อย่างเช่นน้ำกำลังท่วมจะมิดหลังคานะเอาต้องรีบเอาเรือไปเอาเขาออกมาเดี๋ยวให้มันจมน้ำตายไปหรือว่าสึนามิมาช่วงแรกๆก็ต้องเข้าไปช่วยเพราะไม่มีอะไรเหลือเลยจริงๆเนี่ยให้พอรอดและตั้งหลักขึ้นมาได้
อืม ครับ
ในกรณีหนักๆนี่นะคือเฉพาะหน้าช่วยเฉพาะหน้า แต่นี้ยังเป็นหน้าที่ส่วนน้อยนะ
อืม
หน้าที่ส่วนหลักของรัฐบาลก็คือว่าการแก้ปัญหาระยะยาว
อืม
ค่ะ
เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกินวิสัยของคนคนเดียวครอบครัวเดียว เป็นเรื่องที่ว่ารัฐจะต้องเข้ามาเพราะรัฐคือตัวแทนของคนทุกคนในประเทศ
ครับ
กำลังของรัฐเนี่ยคือกำลังที่เกิดจากการรวมพลังคนทั้งประเทศ
ครับ
งบประมาณรัฐมาจากไหนก็มาจากภาษีอากรคนทั้งประเทศ ข้าราชการที่มีอยู่สองล้านคนเนี่ยก็อยู่ได้เพราะเงินภาษีอากรของประชาชน
อืม
ค่ะ
เห็นทั้งคนทำงานทั้งงบประมาณทุกอย่างเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐเนี่ยมันคือของประชาชนทั้งประเทศ
อือฮึ
รวมของทั้งหมดมานั่นเอง แล้วรัฐยังมีอำนาจในการออกระเบียบได้ด้วยกติกาเพราะถือเป็นตัวแทนของสังคมเนี่ยผ่านทางด้านของรัฐสภาหรือบางอย่างก็เป็นฝ่ายบริหารเลย
อืม อืม
ฉุกเฉินด่วนออกพระราชกำหนดเป็นต้นฝ่ายบริหารสามารถออกได้ทันทีเนี่ยอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
นะ เราจะได้มาดูรากของปัญหาอยู่ตรงไหน
อืม
เพราะรัฐมีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่าศึกษาจนกระทั่งเห็นแนวทางแก้ปัญหาจริงแล้วเดินหน้า
อืม
ครับ
อันนี้คือการแก้ปัญหาระยะยาวให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐโดยตรง
อืม
อืม
ประชาชนเป็นเพียงผู้ให้ความร่วมมือ
ครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สามคือ
ประชาชน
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 อืม
เรามีอะไร ไทยต้องช่วยไทยไม่ทิ้งกัน
ช่วยกัน <chuckles>
ถึงคราวมีปัญหาขึ้นมาปั๊บคนไทยมีน้ำใจต่อกันเสมอ
ครับ
เรื่องอื่นทิ้งไว้หมดเห็นคนไทยด้วยกันลำบากเดือดร้อนทนไม่ได้ต้องมาช่วยกันอยากจะเห็นกระแสความร่วมแรงร่วมใจว่าล้นบ่าทั้งสังคมไทย
อืม อืม
มันจะเป็นความรู้สึกอบอุ่น แล้วเป็นเครื่องผูกน้ำใจไมตรีคนไทยทั้งประเทศด้วยกันว่า
ครับ
เราเป็นชาวไทย มีน้ำใจต่อกัน
อืม
คนไทยไม่ทิ้งกันถึงคราวภัยมาเมื่อไหร่แล้วก็คนไทยแสดงน้ำใจ
ค่ะ
ต่อกันเสมอถ้าอย่างนี้ปั๊บเห็นไหมเอ่ยว่า วิกฤตนำมาซึ่งโอกาส
อือฮึ
คือการหลอมรวมน้ำใจไทยด้วยกันไม่ใช่หลอมรวมน้ำใจแค่ในครอบครัวนะน้ำใจของคนทั้งชาติก็รวมกันได้
ครับ
ตอนอยู่เฉยๆก็งองๆแง่งๆเนี่ย แต่ว่าพอข้าศึกมาเนี่ยต้องรวมตัวกันแล้วใช่ไหม
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ข้าศึกในนี้ไม่ใช่เพราะข้าศึกต่างประเทศแม้ข้าศึกภัยธรรมชาติมา
อืม
ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจแล้วช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อืม
อย่างนี้แล้วก็สังคมเราเองน่าอยู่ เราจะพบว่าวิกฤตทุกวิกฤตไม่น่ากลัวมันจะมีโอกาสแฝงอยู่เสมอเพราะวิกฤตเวลามามันไม่ได้มาพร้อมกันหมดนะ
ใช่ครับ
น้ำท่วมก็ไม่ได้ท่วมทั้งประเทศเนี่ย
อืม
บางจุดก็ท่วมบางจุดก็ไม่ท่วมที่นี่ท่วมที่อื่นก็อ้าวอาจจะเดิมฝนน้อยแต่นี้เลยฝนกำลังดีเกิดผลดีขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนในสังคมช่วยกันคนละไม้คนละมือปั๊บมันจะเป็น buffer ทำให้ภาพรวมทั้งสังคมมันไปด้วยกันได้
ครับ
อืม
ดียิ่งกว่าการบังคับเสียอีก
อืม
เพราะเป็นไปด้วยความสมัครใจ จะต้องตอกย้ำตรงนี้ซึ่งคนไทยมีอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ให้หนักแน่นมั่นคงแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นไปอีก
อืม
อืม
ทุกวิกฤต ชาวไทยจะผ่านไปได้อย่างดี
ครับ
สังคมไทยจะสงบร่มเย็นแล้วก็เจริญก้าวหน้าเจริญพร
ครับ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
คุณผู้ชมคะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าหลากหลายกิจกรรมแล้วก็โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะทุกโครงการล้วนที่จะทำให้สังคมดีขึ้นโดยเฉพาะท่านผู้ที่ประสบภัยวิกฤตต่างๆนะคะขอให้มีสติค่ะแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ด้วยปัญญาและที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือเราต้องสั่งสมบุญทำให้ครอบครัวของเราแล้วก็สังคมไทยไปได้ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการข้อคิดรอบตัวแล้วนะครับหากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะติชมรายการ
ค่ะ
ก็ติดต่อกันมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ครับ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะติดตามรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dmc.tv ค่ะวันนี้รายการข้อคิดรอบตัวของเราหมดลงแล้วค่ะกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้พระอาจารย์และเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจริญพร